สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BeybladeNerds นะครับ และวันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องเจ้าตัวนี้กันนะ Beyblade X Drop Attack Stadium นะครับ ที่มาพร้อมกับเจ้าตัวนี่ Impact Deck 960 LR แล้วก็ตัวอัปเกรดของ Wyvern Gale นะ ก็คือ Hover Wyvern 385 N นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะ ก็ค่อนข้างใหญ่ใช้ได้ มาพร้อมตัวเบส2ตัว แล้วก็ launcher mini launcher 2ตัวนะครับ และก็เจ้าตัวนี้เป็นของ Hasbro นะ มาดูด้านหลังกันนะครับ เจ้าตัวนี้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็เลยตั้งกล้องไม่ได้ ต้องถือมือหนึ่งถือไว้ มันก็จะสั่นๆหน่อยนะครับ นี่ครับ ตัวกลไกมันจะเป็นแบบนี้เลย มี slope ลงมาเฉียงลงมานิดหน่อยนะ ให้ไต่กันฟืบแล้วก็ drop ลงมา attack นี่ครับ ตัวหน้าตาของเบนะ Impact Drake ผมก็นึกว่ามันจะมาเป็นแบบ Single Pack สิไม่คิดว่ามันจะมาพร้อมสนาม เจ้าตัวนี้เห็นคนเขารีวิวไว้เยอะนะครับ ต่างชาตินะ เจ้าตัวนี้โคตรเก่ง เป็นเบแบบ Exclusive ของ Hasbro ที่โคตรเก่งนะครับ จนกระทั่งเจ้าตัวนี้ทาคาร่าก็จะทำออกมาเหมือนกันนะ มาใน มันจะมาเป็นแบบ Random Booster หรือว่ามันจะมาเป็นอะไรนั่นวะ ต้องรอดูอีกทีนะครับ ก็ขอตัวแกะกล่องแป๊บหนึ่งนะ แกะมาแล้วก็จะได้พวกนี้มาครับ สนาม ตัวนี้ก็คือเบกับที่ชูดในนี้นะครับ แล้วก็คู่มือ เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะ เพราะว่ามันเป็นของทางอเมริกา Hasbro นะครับ ถ้างั้นก็ขอตัวประกอบสนามแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูอีกที ในกล่องเล็กๆนี่เขาแพ็คมาอย่างนี้เลยนะครับ มีตัวล็อกสนาม ตัวเบ2ตัวแล้วก็ launcher ครับ ประกอบสนามเสร็จแล้วนะครับ มันมีตัวล็อก 3 จุดนะ ก็คือ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ สนามก็เป็นทรง slope แบบนี้เลยนะ โอ้ย ไฟแรงเกินว่ะ เนี่ยเป็น slope มาตรงนี้เลย เจ้าเดลตรงนี้ ไอ้ บัตเกียร์ตรงนี้มันนั่นไม่ได้นะ เปลี่ยนไม่ได้นะ มันเป็นยึดกับสนามมาเลย ถ้าฟันเฟืองตรงนี้มันพังก็คือ สนามตัวนี้ก็ใช้การไม่ได้นะครับ จริงๆที่ผมซื้อมาก็เพราะเจ้าตัวนี้ล้วนเลย อยากลอง เห็นก็ว่ามันโคตรดี นี่ครับ โค้ด ถ้าใครมีครับก็สแกนไม่ได้เลยนะ Impact Deck ด้วย ยางนะครับ ไม่ต้องห่วง ของ Hasbro ของ Takara ก็คือของแท้ทั้งสอง เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นของ UFC Y Toy อะไรทุกอย่างนั้น ไม่ใช่นะครับ ของปลอม ระวังกันด้วยล่ะ งั้นก็ขอเซตกล้องแป๊บนะครับ เดี๋ยวจะมาลองสนามให้ดู โอเค เซตกล้องเสร็จแล้วนะครับ งั้นเราก็มาดูตัวเบกันบ้างดีกว่า นี่คือ launcher นะ โคตรเล็กกระจิ๋วหลิว งั้นก็ดู Impact Disc ก่อนนะครับ Impact Disc ก็มาตรงสูตรครับ 960 LR แล้วก็ Hover Wyvern เป็น UX นะครับ UX Blade แล้วก็ Ratchet 385 บิตก็คือ Needle ครับ ผมจะใช้เจ้าตัวนี้ ลอง test spin ดูนะครับ โอเค 3 2 1 go shoot slow เป็นสายป้องกันนะครับ Hover Wyvern เจ้าตัว basic line ของมันก็คือ Gale Wyvern เป็นสาย Stamina นะครับ แต่ร่างอัปเกรดก็คือสายป้องกัน แต่ทุกท่านก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ครับ customize ได้ แล้วแต่ ที่ต้องการเลยนะ แล้วก็ต่อด้วย Impact Drake Go Shoot ว้า โอเค งั้นก็มาลอง Battle กันดีกว่าครับ Over Wyvern ลงไปก่อนเลย ตามด้วย Impact Drake อันนี้ก็นี่คือช่องนะครับ ช่อง Extreme ช่อง Extreme Finish โคตรเล็ก นี่ก็ช่องOver Zone นะครับ 1 2 3 4 ทำไมครับ Go Shoot Go Shoot เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน launcher ดีกว่า ผมขอเปลี่ยน launcher ดีกว่านะ นี่ Go Shoot Go ผมขอลองกับตัวอื่นบ้างนะ นี่ครับ Gill Shark แต่ผมดัดแปลงให้มันเป็นคล้ายๆของ Shelter Deck นะครับ สาย Balance Custom เฮ้อ โย ดูจากกล่องแล้วมันใหญ่นะครับ แต่ว่าพอออกแกะมาจริงๆแล้ว ตรงสนามนี้มันเล็กมากเลย ลองอีกทีครับ ขอลองกับ Hover Wyvern นะ โอ้ก็ยิง Streamline ครับ โอ้ Wyvern ก็ยังกันไม่ได้นะ ไม่ค่อยไต่ Extreme Line เลยนะ โอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ขึ้น Extreme Line นะครับ แต่ drop ลงมาไม่โดน ก็เจ้าสนามตัวนี้ก็ถือว่า สนุกใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเล่นกัน2คนนะ เพราะว่า เล่นคนเดียวแล้วชุดลงไปทีละลูกมันเล่นลำบากนะครับ เจ้าสนามตัวนี้ เอ้ยตรงนี้แม่งเป็นสติกเกอร์ว่ะ ตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะเว้ย นึกว่าเขา paint มาให้แล้ว ไอชิบหาย ก็นะครับ ไม่แพงเท่าไหร่ครับเจ้าตัวนี้ประมาณ 1,000 กว่าบาทครับ คิดว่านะ ราคาพอๆกับเจ้าตัวไอสนามพกพาเลยครับ แต่ตัวนี้คุ้มกว่าเพราะว่าได้ เบมา2ลูกนะครับ ซึ่งเจ้า2ตัวนี้ก็ ถือว่าเก่งนะครับ ติดเมตาเลย2ตัวนี้นะครับ ก็คุ้มกับราคานะครับ ถึงแม้สนามจะกิ๊กก๊อกมากก็ตาม แต่ลูกเล่นมันก็น่าสนใจดีนะ เจ้าเกียร์ตัวนี้มันมาไม่ถึงตรงนี้นะครับ มาถึงแค่ตรงนี้ เนี่ย จืดมาถึงตรงนี้แล้วก็มันจะ drop ลงมาปุ๊บลงมาเลย เกียร์มันไม่สุดนะครับ มันขึ้นมาตรงนี้มันก็ไปเลย เอาเป็นว่า ก่อนที่จากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ถ้าอยาก ให้ทำคลิปอะไร หรือมีเบที่แนะนำให้ผมอยากซื้อก็ คอมเมนต์มาได้ครับ ผมจะพยายามหามานะ งั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปก่อนละ บาย โอ้โห